อ่าก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะเจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่ายามมื้อแลงเย็นๆเนาะ เออกะเหมือนเดิมพี่น้องเกี่ยวกับเออ คลิปนี้ก็สิมาพูดถึงไอ้เกี่ยวกับเรื่องไอ้ปุ๋ยรับฮวงนี่แหละ คือกะคือปุ๋ยรับรวงนี่ ผมก็เคยพูดไปหลายคลิปแล้วแหละ ก็วนมาอีลูปเก่านี่แหละก็คือ แล้วบัดนี้คือ มันมีไอ้คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนี่ยพี่น้อง เออที่คือคือเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ยผมที่ผมบอกว่า การใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวนาปีนี่ เออคือค่าเฉลี่ยของมันน่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเอ่อหรือว่าข้าวเหนียวกขหกนี่ คือผมบอกว่า ให้ใส่ กลางเดือนกันยาเออประมาณวันที่ สิบห้ากันยาเออจนถึง ยี่สิบห้ากันยาเออแต่บัดนี้ ไอ้คอมเมนต์คอมเมนต์นี่เพิ่นบอกว่าโอ้ย คือ ผมใส่เดือนตุลาเพิ่นว่า เออผมใส่เดือนตุลา เออไม่เห็นเป็นไรเลยเพิ่นว่าเออใส่เดือนตุลาไม่เห็นเป็นไรเลยเออพวกเพลี้ยพวกอะไรก็ไม่เห็นจะเข้าเลยไม่มีการตายรวง เออเพิ่นว่านะ กะคือพี่น้อง คือคือผมก็บอกแล้วว่าคือไอ้ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ มันจะถอดรวงในช่วงไอ้กลางเดือนตุลาพี่น้องกลางเดือนตุลาเออตั้งแต่ประมาณวันที่สิบห้าเออถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลานี่แหละคือ ไม่ว่าข้าวจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์น่ะมันจะถอดรวงช่วงนี้แหละเอออย่างสมมุติแบบนี้สิยกตัวอย่างให้เบิ่ง เนี่ยอันนั้นมันสวยแม่นบ่ อันนี้มันไม่สวยเนี่ย อันนั้นเนี่ย มันจะถอดรวงประมาณวันที่ สิบห้าตุลา แต่ตัวเนี้ย ข้าวที่ไม่สวยหรือว่าต้นเตี้ยๆเล็กๆเหลืองๆเนี่ยมันจะถอดรวงประมาณวันที่ยี่สิบห้าตุลา เออคือมันจะทิ้งห่างๆกันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องเออคือมัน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 สิ มันจะไม่ไปถอดรวงเดือนธันวาหรอกเออเฮ็ดแนวไหนมันก็ถอดรวงเดือนตุลาพี่น้อง เออ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าข้าวนาปีมันถูกจำกัดด้วยแสงนะพี่น้องถูกจำกัดด้วยแสงดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อ ถึงเดือนตุลาแล้วเนี่ย แนวไหนแนวไหนข้าวเจ้าก็ถอดฮวงแน่นอนเออถอดรวงแน่นอนเออถึงมันสิสมบูรณ์หรือบ่สมบูรณ์มันมันถอดฮวงของมันเองพี่น้องเพราะว่ามันเป็นข้าวนาปีไงเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า อย่าใส่ช้าพี่น้องอย่าใส่ช้า เออเพราะว่าถ้าใส่ช้าปุ๊บเนี่ย มันสิเป็นโรคเป็นเพลี้ยเป็นหนอนอืม แต่เพิ่นก็บอกว่าโอ๊ยไม่เห็นเป็นไรเลย อันนั้นน่ะมันเป็นเขาเอิ้นว่าหยังมันเป็นดวงของเจ้าเออมันคือเจ้าดวงดี เออแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยเจ้าอาจจะไม่ดวงดีเสมอไปเพราะว่าอะไร เพราะว่าตามหลักการแล้วนี่ ถ้าข้าวต้นไหนที่มันหรือว่าข้าวหน้าไหนที่มันอ่อนแอข้าวหน้าไหนที่มันยังใบเขียวอยู่เนี่ย ร้อยทั้งร้อยพี่น้อง ข้าวนี่สิตายรวง ข้าวนี่สิเม็ดดำเม็ดด่างแน่นอน เออ แต่เพิ่นก็บอกว่า โอ๊ย ไม่เป็นไรผมใส่มาแล้ว เจ้าลองใส่ทุกปีทุกปีลองเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าเพลี้ยนี่ บางปีมันก็เป็นพี่น้อง บางปีมันก็ไม่เป็น เออ อย่างเช่นว่า อย่างสมมุติปีนี้เนี่ย เจ้าใส่ปุ๋ยหนัก เออ แต่โรคไม่เป็น ปีหน้าอาจจะเป็น ปีถัดไปอาจจะไม่เป็นก็ได้ หรือปีถัดไปอีกอาจจะเป็นก็ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าแต่ละปีนะพี่น้อง แต่ละปีเนี่ยสภาพดินฟ้าอากาศ มันจะไม่เหมือนกัน เออ เพราะฉะนั้นพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ บางปีนี่ปลาก็หลายแม่นบ่ บางปีปลาน้อยแม่นบ่ บางปีกบหลาย เออ บางปีกบน้อย นี่แหละคือกันน่ะพี่น้อง สภาพดินฟ้าอากาศแต่ละปีมันไม่เหมือนกัน แต่ผมอยากทำความเข้าใจให้พี่น้องได้ทราบว่า ต้นข้าวนี่ถ้าเราใส่ปุ๋ยช้าจนเกินไปเนี่ย มันจะเป็นบ่อเกิดแห่งโรคของข้าว เพราะว่าหยัง เพราะว่าต้นข้าวมันอ่อนแอ เพราะว่าต้นข้าวใบมันยังเขียวอยู่ พอใบมันยังเขียวนี่ เรียบร้อยพี่น้อง แล้วบวกกับหน้าหนาวด้วย ทั้งหมอก ทั้ง ทั้งหมอก ทั้งฝน ทั้งลมนะพี่น้อง ถ้าต้นข้าวเราไม่แข็งแรง ถ้าต้นข้าวเราใบ ใบเขียวโค้งเนี่ย ผมว่าร้อยทั้งร้อย ยังไงยังไง ถึงไม่เป็นโรค ข้าวก็ได้น้อย ถึงไม่เป็นโรค ข้าวก็ล้มแน่นอน คือมันสิมีข้อใดข้อหนึ่งที่ ที่มันทำให้ข้าวเสียหายเนี่ยพี่น้อง สมมุติว่าปีนั้นนี่ข้าวคุณสวย เออ คุณใส่ปุ๋ยล่า แต่ว่าเพลี้ยอาจจะไม่เข้า แต่บัดนี้ต้นข้าวเจ้าน่ะ อ่อนปวกเปียก ใบยาวเฟื้อย มันก็เป็นข้อเสียกับลม เป็นข้อเสียกับหมอก แม่นบ่ เพราะว่าข้าวนาปีมันสิออกตอนยามหนาวพี่น้อง เออ มันจะ เพราะฉะนั้นนี่ เวลาเราใส่ปุ๋ยผมสิบอกสิย้ำอยู่เสมอว่าให้ใส่ให้เสร็จภายในเดือนกันยา เออ อย่าให้เกินวันที่ ยี่สิบห้า กันยาเนี่ย พี่น้องต้องใส่ให้เสร็จแล้ว อืม เพราะว่าถ้าเลย ยี่สิบห้า กันยามาแล้ว ถามว่ามันใส่ได้ไหม มันใส่ได้พี่น้อง แต่ว่าประโยชน์มันน่ะนะ คือประโยชน์มันจะไม่คุ้มกับที่เราลงทุนไป เออ ไอ้ที่ผมมาพูดมาบอกนี่ก็คือมาแชร์ประสบการณ์พี่น้อง มาแชร์ประสบการณ์ที่ผมเจอมา เออ ถ้าผมเจอมายังไง ผมก็พูดเล่าให้พี่น้องฟังอย่างนั้นน่ะ เออ พี่น้องอาจจะเจอประสบการณ์ไม่เหมือนผม เออ หรือผมเนี่ยอาจจะเจอประสบการณ์ไม่เหมือนพี่น้องที่ทำนา เพราะว่าหยัง เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ อืม แต่ละจังหวัดมันบ่คือกัน คือจั่งปีนี้น่ะเห็นบ่ ปีนี้น่ะบุรีรัมย์แห้งแล้งมากนี่ แม่นบ่ แต่แถวอุบล เออ แม่นบ่ แถวอุบล แถวไอ้มหาสารคาม แถวมุกดาหาร แถวอุดร แถวนี้ น้ำท่วม คิดเบิ่ง น้ำดีฝนดี เพราะฉะนั้นนี่ สภาพอากาศ สภาพ ภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศ เออ หรือว่าดินในนา หรือว่าน้ำในนาเนี่ยมันบ่คือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์แต่ละคนก็บ่คือกัน โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ต้องเชื่อผม เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง แต่ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะ ปุ๋ยรับรวงนี่ถ้าใส่ช้าจนเกินไปนี่ เออ มันจะได้ประโยชน์น้อย เออ เผลอๆอาจจะเป็นโทษกับต้นข้าวซะด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเป็นบ่อเกิดแห่งโรคต่างๆของข้าวพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง ไม่ต้องเชื่อผม เอาไปพิจารณาแยกแยะวิเคราะห์ดูความเป็นไปได้ โอเค ซ้ำนี่ละ